สวัสดีครับ มาครับพ่อหนุ่มลำปาวแล้วมานี่ ขึ้นปลามันครับ มาเบิ่งมันแปลงปลูกไว้แล้วครับอันใส่รถไถไงปลูกครับ นี่ครับห้วยบงครับผม รวมหัวเงี้ยมือหมดแล้วครับเนี่ย พอดี อายุได้10 เดือนแล้วครับ เดือนหน้าว่าจะกู้แล้วครับนี่กู้มันที่ปลูกมันเดือน11วัน นี่ครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งหัวมันครับ เบิ่งหัวมันตะก่อนมันจังสิเก็บกู้ได้ นี่แหละครับผลงานของห้วยบงครับ ใส่รถไถไงปลูกครับ ไปย้อนเบิ่งคลิป 7-8 เดือน9 เดือน10 เดือนมาหันเด้อครับเด้อ นี่แหละครับผลงานของรถไถปลูก ถือว่าโอเคครับ ร่องกว้างใหญ่ มันก็คุ้มไว้ครับเห็นบ่หญ้าบ่มีเลยครับ เปลี่ยนเนื้อเตือดครับผม น่า สวยงามครับ ไปเบิ่งหัวกันครับบัด เดี๋ยวมือกู้จังมาเบิ่งอีกเที่ยนึงนะครับนะ ไปพอดีมีทีมงานมา ก้นหัวถาแล้วครับ เห็นมั้ยล่ะ นี่ครับกำลังคนครับ แล้วล่ะครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับบัด โอ้ หัวใหญ่ ใหญ่ครับเลยครับใหญ่กว่าแขนครับ แม่นตา เดือนหน้าครับ หัวใหญ่ครับหัวใหญ่หัวงาม นี่แหละครับผลงานของห้วยบง เบิ่งลำต้นเลยครับ ต้นหนึ่งก็ คนนะครับ ท่อนพัน ท่อนใหญ่ครับปลูกเง่าครับ นี่แหละใส่รถไถไงปลูกมันกับหัวดีครับผม ผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็ ทักเข้ามาถามหน่อยเด้อครับเด้อ มีเวลาก็จะส่งให้ครับ สำหรับผู้เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับติดตาม ไปเรื่อยๆครับผม ว่ามือเขากูมันสิได้จักตันต่อไรครับ สำหรับ ห้วยบง กาฬสินธุ์ หัวงามใหญ่ๆ ซ้ำขวดโคกแล้วครับนี่ อันนี้สั้นเถอะครับสั้นล่างบ่ได้ขุด บ่ได้ครับเอาบ่ได้เอาบักเสียมมา นี่ครับ อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกันน้ำนะครับ มือกู้สิเป็นยังไงสิมาไทยพี่น้องเบิ่งไหมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ